สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะนี่นะคะมาเริ่มมากินข้าว ด้วยกันนะคะเพื่อนนี้เนาะ อันน้ำตกเนื้อนะคะเพื่อนเฮ็ดน้ำตกอีกแล้วเพื่อนนี้เนาะน้ำตกเนื้อนะคะและนี่ก็ผัดหมูเมื่อวานนะคะเพื่อนนี่เนาะผัดหมูเหลือเมื่อวานนะคะเพื่อน นี่ก็ข้าวสวยนะคะร้อนๆมาเด้อพี่น้องมาเด้อใครไม่มีอะไรกินนะคะตามมาตามมาพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อพี่น้องมามานะคะนี่เนาะ ว้าวหลายใหญ่ห้างนี่นะคะน้ำตกเนื้อนะคะน้ำตกเนื้ออ่าแซ่บๆนะคะในต่างแดนพี่น้องมามา เมนูมื้อเย็นนะคะโอ้ยพี่น้อง บรรยากาศก็บ่เป็นใจพี่น้องมากับเฮานะคะ เขาเรียกว่า อร่อยมาเฮานะคะเพื่อนโอ้ยพี่เนี่ย นี่นี่น้ำตกเนื้อนะคะเพื่อนกินแบบบ่มีผักเลยได้พี่น้องเนื่องจากว่าผักมันแพงนะคะเพื่อนมันเป็นหน้าหนาวผักมันนั่นแพงแพงพี่น้อง อยู่ต่างประเทศใครที่อยู่ในต่างโลกเพื่อนมาเด้อพี่น้อง โอ้หลายใหญ่ห่านะคะหิวหิวนะคะพี่น้องโอ้ย นี่ อืม อืม ผัดหมูเมื่อวานนะคะเพื่อนกินของเหลือเดนพี่น้อง กินของเหลือเดนนะคะเพราะแม่เหลือเดนหรอกพี่น้องแบ่งไว้นะคะแบ่งไว้กิน ป๊าบเรียบ ทำเองกินเองอร่อยเองเพื่อน บรรยากาศก็พอให้เลยนะแดดก็ส่อง แดดก็ส่องนะคะขณะนี้เวลานะคะ อ่านบ่ายสามโมงครึ่งนะคะเพื่อน กินไปจมไปนะคะเพื่อน พรุ่งนี้ก็จะพาคุณสามีไปหาหมออีกแล้วน้องเพื่อนไป ไปทำ เอ็กซเรย์กระดูกอีกนะเพื่อน กินไปทะเลาะกับหมาไปนะคะหมาก็เฮาเฮาดีดีซะละ นี่แหละเพื่อนการใช้ชีวิตในต่างแดนนั่นเพื่อนมีอะไรยังกินก็กินไปนั่นเพื่อนอย่าไปเลือกมากนะ เรามี สิทธิ์ทำแบบนี้ได้ล่ะเราภูมิใจที่สุดแล้วเพื่อน อย่าแป้นอย่ากินแนวที่มันไม่มีนะ ช่วงเวลา อดอยาก ก็หาไม่ได้อย่างช่วงนี้ผัก ผักก็แพงแพงแล้วผักในสวนเราก็ตายเนาะ เพื่อนเนื่องจากว่ามันโดนฝนเยอะมากปีนี้น้ำท่วมเยอะและก็ตอนนี้เป็นหน้าหนาวด้วยมันก็เลย บ่งามเลยนะเพื่อน เพื่อนๆถ้าใครชอบวิดีโออย่างไรนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อในเด้อพี่น้องนะคะชีวิตในต่างแดนอยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะอยากมีตัวตนในเพจนะคะเพื่อนฝากกดติดตามเพจ Bai Buriram แฟนเพจในเด้อพี่น้อง